อ้อ
ของแกงเขา
น้ำแน่ขนาดพี่น้อง
ก้อยปลาเขาปลาลึกเนาะ หอมข้าวคั่วดีฮะ
อินพี่น้อง
อืม
แซ่บๆ อ่ะ
ฮัลโหล
สบีได้สบายดีพี่น้อง
สบาย อ่ะสวัสดีสัวบ่แม่นโอนกรุบตุกเนี่ย Hello everybody Xin chào tất cả mọi người เอาสบายดีพี่น้องปองปายสู้คู่สู้คนคือเก่ามื้อนี้ซ่อง DamHamLae
ดำและ
DamHamLae channel นี่
channel
อ่ามื้อนี้ถือว่าพาพี่พาน้องมากิน
ว้าว
ก้อยพี่น้อง
ก้อยปลา
ก้อยก้อย
อันนี้แกงหัว
ก้อยปลานิลพี่น้องก้อยปลานิล
ว้าว
แกง แกงกระดูกหัวมัน กับพื้นท้อง
เอามาซดน้ำเพื่อเวลาแข่นเข้า
แซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง
ชิมก่อน
เอ้าบ่ต้องเว้าไรในห้างคือเก่าพี่น้องเขากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ลืมพี่น้อง
เช้าๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บๆแซ่บคือเก่ามา
กลางมุ้งในเข้ากัน
ลงมือ
ยันยุงกัด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ว้าว
แทนแทนแทน
ลงมือลงมือ นั่งตามเนี่ย
แตนแตนแตน
นี่พี่น้อง ใส่มือคุยเหรอพี่น้อง
มีลูกโดดอีกพอ
ลูกจรวดมันลูกโดด
อาหารบ้านหน้าอาหารบ้านเฮาแซ่บๆงวบ
ก้อยปลานิลพี่น้อง
อืม
คำใหญ่ๆเติบๆแต่ลูกโดดนำ
บ่
จับ
อ้าวอ้าว
แน่ขนาดนั้น
ได้เรื่องอยู่พี่น้อง
ยองอะไร
ขมอำลำพี่น้อง ใส่บีมาหน่อยหนึ่ง
ยองอะไรข้าวฮอนครับ
<laughs> พื้นทองพี่น้อง
ลวกคา
อืม ครับครับ แกงกับคมบีปลา ขมอ่อนพี่น้อง
ว่าหมกแตง
อืม อ้อ
ของแกงเขา
น้ำแน่ขนาดพี่น้อง
ก้อยปลาเขาปลาลึกเนาะ หอมข้าวคั่วดีฮะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังรับชมกินข้าวกันเนาะ
แซ่บอีหลี
อาหารเช้า
อาหารเช้า
อืม
แม่นติ
อาหารเช้า
อืมอันนั้นเนาะ
บ่ดัดจริตเลยนะ
แบ็คเปิดแบ็คเปิด
พื้นท้องนะพี่น้องว้าความมัน
อืม
ใส่มันอยู่ลุม
ใส่บีมันเนาะพี่น้องเนาะคมอ่อนๆ ใส่ใส่
ลุม
ภาษาเวียดว่า ăn sáng ăn sáng các anh em ở đây
อืม
อืมอาหารลาวเนาะอาหารพื้นบ้านก้อยปลานะ
อาหารบ้านๆพี่น้อง
ปลาแซ่บๆ
กิน
บ่
กินให้ลืมบ้านเนาะ ไม่ได้เมื่อหลายปีอะ จักกี่จื้อหอมเข้าบ้านอยู่
กินบ่ให้ลืมบ้านเนาะให้ลืมผู้สาวเนาะ
ยามใดก็จื้อต้นก็มาตะกบเขาดุดทิ่มไง
คำใหญ่ๆพี่น้อง
แกงกันได้เรื่องฮะ มึงแต่สีน้ำมันขุ่นดีครับ สุดยอดฮ้อนพี่น้อง
อืม
ป้า แน่ขนาด เข้าก็เอาไว้เบื้องหลัง
คำใหญ่ๆเลย
นอนบ่มีวันยอม อ่ะอะไรจ้ะ มันลวกค้าง
บ่สุกย้อนดอก
อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวก็ฮ้อนดีพี่น้อง
ไปกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราได้เด้อ
เป็นแบบกันแนวเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อที่กำลังรับชมคลิปเนาะ
ก้อยปลานิลพี่น้องแซ่บๆ
อืม
อาหารบ้านเฮา
บ่ได้คั่วเนาะ ก้อยแบบดิบๆ แต่ว่าคั้นมะนาวล่ะคั้นเกลือสุดยอด
อาหารบ้านนาพี่น้อง
ไปปลานิล
บรรยากาศคือเก่าพี่น้องบ่ไปไสดอกหลังหอพักคือเก่าหั่นแหละ
ไปใส่บ่ได้
โควิดเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะระบาดแฮง ยุ่งยากขนาด
เวียดนามก็ขึ้นแห้ง
อื อืม
แกงนี่ป้านำมันขมอำลำพี่น้อง
ก็น้ำแกงแน่ๆขนาด
นัวกัน
นี่พี่น้อง ชิมโอ้ โห
อ้าว
ตกซ้ำ
ป้าโทแตง กัดเข้าอยู่ปะ
แตงกันทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะพี่น้องเนาะ
จากได้ไพ่ปะ ได้คนปลูก
เด็ดมาแต่ส่วนที่มักทั่วมักแตง
นั่นแหละ
ส่วนหลังบ้าน
ปลูกเองเนาะพี่น้อง อืม
เหมือนมักแตงมานี่มันอิ่มละ นุ่มขนาดมักแตง
งอบ
แซ่บแบบบ่บอกไผ
เสื่องข้าวพี่น้อง
ว้า
เป็นนายกระเสื่องแล้วอิ่ม
อ่า
ขับยังไงวะ
แกงฮอนคมอำลำพี่น้อง อืม
ว้า
เขาก็ติดมือ เบียนครับ
ใช้บ่วงมาหน่อยจากบ้านนี่ ตักขึ้นมา คำใหญ่ๆโอ๊ะ
ยำเผ็ดหลายฮอนมากระบัดเลย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ไปเลย เครื่องในเลยครับ เบื่อแล้วใช่
อืม
ไหนไหน ตับปลาพี่น้อง
เข้าไป
อ้าวผม
อืม
อืม
คำใหญ่ๆปะ
เศร้าๆแต่ฮ้อนพี่น้องโอ้ยเริ่มเหือซะ
ฮอนเอาเนาะ ฮอนฤดูมันละ
ก็น้ำมันได้ใจขนาดพี่น้อง
เสียใจเห็ดเนาะ
อ่า
น้ำน้ำน้ำย่อยเนี่ยน้ำย่อยใจอ่ะ
น้ำเน่า
อืม
หักน้ำเน่า
อ่า
ขมอำลำเนาะ
คุมทั้งนัวเนาะ
ใส่ยอดเดียวนั่นยังขมไปเนี่ย ใส่หมดเป็นปะโท
บินเข้ามา
ลื่นคือเขาห่ออีก
อืม
ลงให้กูแดกกับก๋วยเตี๋ยว
อืม
จักนี่ยังมงกันนะ ชีมอิ่มเลย หลายนะ ตัวเดียวนะ
เดียวกับตึกโลครึ่ง
สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อโมสุขสุคน ที่กำลังเข้าชมเนาะ นี่ก็มือพักผ่อนนะวันเสาร์วันอาทิตย์ คือเก้าพี่น้อง เฮ็ดเมนูกินคือเก้า
กินข้าว กินข้าวนำกันเลยพี่น้อง อาหารเช้า บ่มีอย่างหลาย
ถ่ายคลิปก็มีแต่มื้อวันเสาร์อาทิตย์แหละพี่น้องแต่ว่าไปลงก็ประมาณไล่ๆไปเนาะพี่น้อง ไล่เป็นมื้อไป พอมีเวลามีแต่วันเสาร์อาทิตย์ขณะก็เฮียน
ครับใจ นุ่มอยู่ฮะ อุ้ยเขาดีจริงๆ
ใครที่เข้าไปก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราเลย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ
อืม
เพื่อรับคลิปใหม่ๆของพวกเรา อืม เอาหลายแซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
งับ
เมื่อพี่เขา
แซ่บยอดเป็นนัวหลายพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อื ม
แล้วแต่ผู้มัก มักนัวมักจืดมักจางพี่น้อง ว้าว
ถั่ว เก็บมาจากสวนพี่น้อง ปลูกเองกินเอง แซ่บ
อิ่มอ่ะ
อืม
กินหลายก็อิ่มพี่น้องละ จำเป็นอย่างช่วงนี้ ก็
คำใหญ่เลย อืม อืม ว้ามันน้ำแกงสดนี่
เข้ากันเนาะ
โอ้
ได้ใจขนาดสดน้ำแกงนะ
โอ้กินไปกินมาอิ่มเลย ตอนแรกเขาจะอิ่มหรอ
เอาเบื้องหลังเอา
อืมอืม กินแล้วแล้วค่อยสบายกัน เอาพี่น้องคือว่า
อิ่ม
อิ่มแล้วพี่น้องโอ้ แล้วก็ยังอยู่พี่น้องเด้
ถั่ว
ยังสองสามตอนอันนี้แกงกันยังเอามาสดน้ำมาซิพี่น้อง เอาพี่น้องคือเก่าเด้อ ฝากช่อง DamHamLae channel พี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe อ้าวกดไลค์กด Subscribe คือเก่าเนาะกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเนาะพี่น้องเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
ทาน
ตัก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 
บ่เอาอะไรเนี่ยฮัง
อืม
สำหรับท้ายนี้ก็อวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอคำว่าสบายดี
สบาย
สบาย
สวี
ดี
ดี
ดาย